รำพันฝันอาวรณ์ ร้อนฤดี เคยชื่นชูคู่ครองคิดแต่ปองว่าน้องรักพี่ ชมเพียงชั่วราตรีขวัญชีวีก็หนีพี่ไป เสียใจปองมองฤดีที่รักเจ้า หลงมัวเมาเรากังวล จวบจนสิ้นใจ เจ้าคือรักลอยมาแล้วพาลอยไป หลุดลอยร้างจางใจรักเคยฝักใฝ่ รักลอยไป ลอยไปให้ผู้ใดชม รักรันจวนหวนอาลัยในรักนั้น ทุกรำพันฝันอาวรณ์ ร้อนฤดี เคยชื่นชูคู่ครองคิดแต่ปองว่าน้องรักพี่ ชมเพียงชั่วราตรีขวัญชีวีก็หนีพี่ไป เสียใจปองมองฤดีที่รักเจ้า หลงมัวเมา เรากังวล จวบจนสิ้นใจ เจ้าคือรักลอยมาแล้วพาลอยไป หลุดลอยร้างจางใจรักเคยฝักใฝ่ รักลอยไป ลอยไปให้ ผู้ใดชม รักรันจวนหวนอาลัย ในรักนั้น ทุกรำพันฝันอาวรณ์ร้อนฤดี เคยชื่นชูคู่ ครองคิดแต่ปองว่าน้องรักพี่ ชมเพียงชั่วราตรีขวัญชีวีก็หนีพี่ไป เสียใจปองมองฤดีที่รักเจ้า หลงมัวเมาเราคำบนจวบจนสิ้นใจ เจ้าคือรักลอยมาแล้วพาลอยไป หลุดลอยร้างจางใจรักเคยฝักใฝ่ รักลอยไป ลอยไปให้ ผู้ใดชม
ตา เมื่อตาต่อตาเรามาเจอกัน ฉันจ้องตาเธอเธอจ้องตาฉันต่างคนต่างเหลียวในตาให้กันเธอจ้องตาฉันฉันจ้องตาเธอ เธอ เธอ รู้ไหมในตาเธอหวานนะฉันมองแป๊บเดียวยังต้องหลง จอดจิตพะวงเพราะตาของเธอ เธอมีเสน่ห์อยู่ที่ดวงตาเธอมีราคาเพราะตาเธอหวานสาบซึ้งดวงมาฉันแทบละเมอ อย่าให้ฉันเก้อเพราะเธอหลบตา รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอสวยมองฉันบ่อยๆสิเธอจ๋าฉันสุขอุราเพราะตาของเธอ ตา เมื่อตาต่อตาเรามาเจอกัน ฉันจ้องตาเธอเธอจ้องตาฉันต่างคนต่างเหลียวในตาให้กันเธอจ้องตาฉันฉั จ้องตาเธอ เธอ เธอ รู้ไหมในตาเธอหวานนะฉันมองครั้งเดียวยังต้องหลง จอจิตพะวงเพราะตาของเธอ เธอมีเสน่ห์อยู่ที่ดวงตาเธอมีราคาเพราะตาเธอหวานสาบพึ่งดวงมารฉันแทบละเมอ อย่าให้ฉันเก้อเพราะเธอหลบตา รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอสวยมองฉันบ่อยๆสิเธอจ๋าฉันสุขอุราเพราะตาของเธอ
หวานรักจำได้ไหมคะหวานรัก
ท่าดิบเลยพี่ท่าดิบเลย
เอาใบนั้นไปไหนอ่ะ
อะไรคะ เอาอะไรอีกอะ เออไม่ได้ยุ่งเลย ครูเพนไม่รู้ แต่ในนั้นอะมีอ๋อในนั้น อ่ะแล้วโพยไปไหนล่ะ ไม่ได้ก็ครูเพนไม่ได้แตะเลยลำโพงอะ กินเหล้าหน่อย กินยาแก้ไอก่อน เอาอย่างอื่นไปเลยพี่สุเอาอย่างอื่นไปเลย เดี๋ยวเคาะหัวเลย อ้าวอ้าว ผัวเมียทะเลาะกันอีกแล้ว วางไว้ใต้ เขาอย่างนี้แหละเขาอย่างนี้ เพลงอะไร จำได้ไหมหวานรัก เดี๋ยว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  เอาเริ่มเลยค่ะ เปิดเพลงคอคอ เอาก้านคอเรื่องอะไร เอาทีละบล็อกทีละบล็อก ไม่ต้องตามนี้แหละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ไม่ต้องเอาเพลงหรอกนับเลย5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 ลอนเด้ กลับหลังหัน 3 และ 4 มือ
5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 และ
มือขึ้น
6 7 8 1 และ 2 3 4 5 และ 6 7 8 1 2 ถอย 5 6 7 และ 8 1 2 5 6 1 2 5 6 7 8 1 และ 2 3 4
ช้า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  5 6ลอนเด้ 1 2กลับหลังหัน
5 6 7 และ 8 1 2 6 7 8 1 และ 2 3 4 5 และ 6 7 8
มีเพลงเร็วยัง เร็วไปตั้งตอน 5 6 7 8
สุขใจเพียงใดพี่เอ๋ย
สุขยามเชยชูสู่สม
หวั่นเกรงเหลือกัน ลม
จะประรมให้ตรมอกชะไหน
ขอให้จริงฉันนี้ละใจ เกรงจะเปลี่ยนไปเหลือเพียงลม
รัก พี่ หวานช่ำดื่มด่ำช่ำหวานไม่พอคืนคม
แรกรักกันสร้างสินใจทำฉันใดก็หวานหวาน
พี่ดังลมตานานแสนนานไม่คงคง
เรื่องรักเราใครรู้เอาเขาดูเขาก็สมสม
พี่ไม่กลางกลายลิ้นลมจะชิดชมเฝ้ารักรัก
ขอ เพียงใจ ให้ รักกันอย่าเพียงใจปอง
สุขใจเพียงใดพี่เอ๋ย
สุขยามเชยชูสู่สม
วันเกรงเหลือเกินลิ้นลม
จะประรมให้ตรงอกชะไหน
ขอ ให้จริงฉันนี้หัวใจ เกรงจะเปลี่ยนไป เพียงไร
รัก พี่หวานช่ำดื่มด่ำช่ำหวานไม่ทางคืนคม
แยกรักกันซ่านซึ้งใจทำฉันไรก็หวานหวาน
หวานรักพี่ดังน้ำตาลหวานแสนนานไม่คมคม
รักใครใครรู้เอาเขารู้เขาก็สมสม
ที่ใครกลาลิ้นลมจะชิดชมเฝ้ารักรัก
ขอ เพียงใจ พอ
รักกันอย่าเพียงใจปอง
ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนต์ร้ายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพ้อหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาแต่เสกคาถายรักจริงแต่กูมันลึกกึกกึยกึกกึยขอให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กู นึกถึงแต่กู รักกูหลงกู โอ้